ไม่ขออะไรมากมายถ้าถูกใจให้กดไลค์แค่เพียงเธอชอบใจช่วยกดแชร์อีกสักหน่อยถึงเป็นช่องน้อยๆคอยติดตามไว้สักนิด ขยับอีกนิดขยับชิดชิดโอ้โหโอ กดกระดิ่งเลย
ชอบไหมคะ
ชอบหมดทุกตัวเลยค่ะ ชอบมาก
อืม ลายเสือดาวโอ้โห เช้าวันอาทิตย์นะคะ จนตอนนี้จะเย็นวันอาทิตย์แล้วนะคะ คุณแม่หนูก็ยังมีความสุขในการ ได้เล่นกับเสื้อใหม่นะคะ เมื่อคืนเย็บกระดุมวันนี้ เย็บ เย็บตะเข็บ เย็บชาย เก็บความเรียบร้อย ยิ่งกว่าเสื้อตัวละหลัก หลายๆพันเลยนะคะเนี่ย ความเรียบร้อยของ คิว ซี ท่านนี้ ยิ้มหวานหน่อยสิคะ ความภูมิใจอยู่ข้างหลังกองพะเนินเทินทึก คุณแม่คะ ไม่ค่อยเห่อะนะคะ สามวันแล้วค่ะ วันนี้ทำอะไรคะ ขั้นตอน คิว ซี
กำลังจะรีดกำลังดูตะเข็บค่ะ
โอ้ โห
เอ้ย บัตรเครดิตสาธุสาธุ
ใครอย่าใช้เลยแม่
ทุกคนแหละ
โอ้ทุกคนเลยเหรอโอ้ตาย แม่ผมไม่เคยเปิดบัตรเครดิตเลยแม่
ใช่แล้ว โอ้ยปูใหญ่มากเลยปูว้ายของชอบ แต่ละตัวใหญ่มาก ใหญ่มาก
เออ
ใหญ่กว่า ใหญ่มากตัวปู
ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกเออ
เออ ใหญ่มากเลยแต่ละตัวปู
แม่จุบปูสิแม่จุบปู หนูน่ารักที่สุดเลย ตั้งแต่เช้ามาตื่นมาไม่หยุดเลยค่ะ นี่ปอกส้มโอ
ไว้ให้ลูกชาย
เออ แล้วก็ให้คุณพ่อสุดที่รัก ก่อนจะมีส้มโอมีสาลี่ด้วยนะเนี่ย จานสาลี่เห็นไหม นี่สาลี่ เนี่ยค่ะ ไม่หยุดมือเลยค่ะ เมื่อวานนี้ก็ขนหน้าบ้านสี่หลังให้ลูกสาว ลูกสาวนั่งทำงานสบายใจ คุมช่างปอกผลไม้ทำกับข้าววันนี้ทำแกงส้มด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปให้ดูนะ
ครับวันนี้นะครับ เรานะครับ บุก บุกที่ซ่อนสมบัติ คุณแม่นะครับ ที่เห็นนี่ ยังมีหลายส่วนที่ยังไม่ได้เอาเข้าไปนะครับ เหตุเกิดจากคุณน้องครับคุณน้อง คุณน้องผมนี่
ชอบช้อปปิ้ง
แกมีของเยอะมีของเยอะ
ช้อปปิ้งช้อปปิ้งเลยซื้อของมาเยอะแยะ ไม่มีตู้เก็บของแล้ว
ว้าว
ลูกแม่ทำกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะไข่เจียวดอกขจรหมูผัดกระเทียมพริกไทย ไก่อบไก่ผัดขิง ไก่ทอดไข่ต้ม
เออ
ค่ะขอให้ลูกมีความสุขในการกินนะคะในวันหยุด
แม่จ๋า เอาหน้า ให้เขาปอกมาเลยนะแม่นะ รักแม่ที่สุดในโลกครับ
ค่ะ เริ่มมาก็ลูกสาวซื้อให้ลูกออกเวรนั่นเลย มากินทุเรียนกันนะคะ
อันนี้ภูที่เท่าไหร่นะคุณแม่
อันนี้ภูที่สามค่ะ
ภูที่สามนะคะอ่ะ
ค่ะกำลังจะจุกภูที่สามแล้วค่ะ
คุณแม่ทานแต่พอดีนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ